ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ วันนี้เรากินแดนไปที่จังหวัดสตูลเลยครับ ไปดูเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวตชดสี่สามหกของตชดภาคสี่ซึ่งมีพันตำรวจเอกพหลเกตแก้วรักษาราชการแทนผู้บังคับการตชดภาคสี่อยู่นะครับนำทีมจับไอซ์สามสิบกิโล จับกันในเรือยัดไว้ในแกลลอนที่เขาใส่น้ำยางสองแกลลอนครับไปดูภาพตอนจับกันก่อนครับ
ไม่ต้องตุ้ม
ขึ้น
เดี๋ยวมันหันได้ไหม
แน่นแล้ว ชาเขียวนี่ไงนั่นน่ะ โดนอยู่ ต้องดึงตัวหลังแน่นแล้วดึงตัวหลังเลย เอาไปแล้วนะ
ดู
ถ้าขึ้นดาวบนสักนิดหน่อย ตกมาเลย อืมโอเค
เอ๊ะใครบอกว่ากัน
ไม่มีอะไร
เรียกว่า คือคืออะไรกัน แกแกมันเหมือนแกนะมั้งเนาะ เดี๋ยว เล่นหนึ่งโดนนี่หนึ่ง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 เอาขึ้นเลยเอาเอาเอาขึ้นมาตั้งก็พอแก้แก้เลยป่ะ
งานนึงนะ
เออตาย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  ติดติดติดตั้งนี้เลย
เอา
เอาบังเหรอ ไอ้ตายแกตาย
บังเจดีป่ะ บังเจ
ดีป่ะนี่นะ เอาละกำเลย
อย่าที่การขึ้นจะปิวเลยนี่
ใช่ไหม
นี่ก็ คืออำยุ
เคสนี้นะครับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการข่าวตชดสี่สามหกเขาสืบทราบว่าจะมีการนัดส่งไอซ์กันบริเวณชายฝั่งทะเลบ้านหาดทรายยาวหมู่สองตำบลตันหยงโปอำเภอเมืองจังหวัดสตูลและไม่พลาดครับจับได้ทั้งคนทั้งของจับกันบนเรือเลยครับยึดไอซ์ได้สามสิบห่อสามสิบกิโลกว่าๆที่ใส่ไว้ในแกลลอนสองแกลลอนแกลลอนละสิบห้าห่อและก็จับกลุ่มนายอับดุลอาซิดหมันยามีนอายุสี่สิบปีเป็นคนหมู่สองตำบลตันหยงโปพื้นที่เกิดเหตุนั่นแหละครับก็รับว่าแค่รับจ้างส่งส่วนไอซ์เป็นของบางอาจรับงานมา ห้าหมื่น รับเงินมัดจำมาแล้ว สี่พัน ส่วนที่เหลือจะจ่ายเมื่องานจบงานนี้นอกจากจะยึดไอซ์สามสิบกว่าโลแล้วยังยึดเรือด้วยอีกหนึ่งลำนะครับนี่เป็นการจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสตูลอีกหนึ่งทีมยังไม่จบครับยังขยายผลจับกันไปเรื่อยๆนะครับนี่เป็นเส้นทางของนักค้ายาเสพติดปลายทางก็จะจบก็จะถูกจับแบบนี้แหละครับไม่มีทางรอดทางอื่นเลยครับ
มีทำร้ายร่างกายอะไรไหม
เอาเอาอัน